สายฟัง
อืม ถ้ามันเอาตีนมาไปมาไก่ได้มันเอาไก่แล้วนะเนี่ย เนาะ ตีนไก่เราอะ ไก่ขา
หวัดดีก่อนหวัดดียังไงเอาหวัดดีข้าง
มันเหนียวนะ
หวัดดีกัน หวัดดีไม่ใช่ให้มันแค่ เนี่ยมันงับกูโอ้ยหวัดดีหวัดดี มา หวัดดีกันหวัดดีข้างซ้ายก่อนมานี่ มานี่เร็ว มานี่ เอาข้างนี้ก่อนมาหวัดดีก่อน มาหวัดดีข้างนี้ก่อน หวัดดีก่อนหวัดดียังไงอะ หวัดดียังไงลิ้นเนี่ย โอ้ย หวัดดียังไงอะฮะ ไม่หวัดดี โอ้หวัดดีนี่ไงหวัดดีหวัดดีข้างหนึ่งไม่มีแรงจะยกเอาหวัดดีกันหวัดดีแบบเมื่อกี้นะอีกรอบนึงแล้ว
นะ กินไก่แล้ว
มาเอาหวัดดีก่อน หวัดดีก่อน
ไม่รู้จะกินไก่
ก็หวัดดีก่อน
เห็นไก่
อ่ะเอาหวัดดีก่อน
เอาไก่ทำ
เอามานี่
เดี๋ยวให้ไก่
มานี่
เดี๋ยว
นี่นะหวัดดีก่อนหวัดดีก่อนเอาหวัดดีสวยๆก่อนหวัดดีข้างนั้น ยังหวัดดีก่อนหวัดดีก่อนเอาหวัดดีสวยๆหวัดดีสวยๆก่อน
เฮ้ย เมียว
หวัดดี
เมียว
อ่ะข้างนี้
เมียวเมียว
จะแง้มพี่ละ
เฮ้ย
มาหวัดดี นี่หวัดดีอยู่
อยากกิน
อ่ะให้ ไม่มีแรงยกขาแล้วมึงนี่หวัดดียังไงวะ